ขอโทษค่ะเพื่อน อ่า ขอบคุณนะครับ ฝนตกทุกคน ผมไปตัดผมมา พี่บิ๊กบอส หล่อทะลุแมสอย่างนั้นเหรอ สวัสดีครับทุกคน หล่อเท่ เกินไป โคตรกระโปง ย้อมผมไหมตกลง ทุกคนว่าผมยอมปะ ก็ลองทายดูสิ โอ้ยเข้าอีกแล้ว อะไรเฟิร์ส
แมสเลย
อย่าเสียงดังดิ อุ้ยเชี่ย มึงอยู่ไหนกับใคร โอ๊ย เชี่ยสภาพห้องกูแบบดูไม่ได้อ่ะ ไม่เราคือถ้ามึงจะเข้ามาเราไม่พูด มึงดูสภาพห้องกูนะ
ฮะ
อ๋อกูไม่ได้อยู่กับมึงสองคนเนี่ยหว่า ผมไม่ได้ไปไหนคือผมเพิ่งกลับมาถึงคอนโดนะครับ เมื่อกี้ไปตัดผมมา มึงคิดดู เขานัดกูตัดผมอะ ตอนไหนวะ11 โมง
บอสบอส บอส
ว่ายังไง ว่า
กูน่าจะทรงเดียวกับมึงนะ
อะไรนะ
กูน่าจะทรงเดียวกับมึงนะ
ทรงผมเหรอ
ดูดิ เกรียนมาเลย
ไม่แต่กูอะตั้งใจให้มันเกรียน
ห้องรกมากไอ้ควาย
เอ้า แล้วมึงเป็นไรวะ ฮะไอ้กล้องมึงพูดมาดิ
ห้องรกมากไอ้ควาย
มึงก็มาเก็บให้กูดีวะ ก็กูไม่มีหวานใจเหมือนพวกมึงปะ
ฮะ
อืม ก็กูไม่มีหวานใจเหมือนพวกมึงปะ ห้องรกมันก็เป็นเรื่องปกติปะ กูไม่สารภาพก็คือกูอะไม่ได้อาบน้ำไปตัดผมเว้ย
ห้องรกก็อะไร ห้อง
กูเชี่ย ทรงโจร เดี๋ยว
ทรงโจรแต่โดนใจ
เขาใส่แมสสึกแบบ
เห็นแล้วของขึ้นอยากใส่น้ำ
เรื่องของใครวะ เหี้ยหล่อเลยวะ นิวก็หล่ออยู่แล้วแหละ
ให้ถามว่ากูอยู่
ไม่เอาจริงกูเบื่อหน้าไอ้กล้องนะ มันเป็นอะไรนักหนาไว้เนี่ย มันเป็นอะไรกับกูนักหนาวะ ฮะ ก็บอกว่าเลิกแล้วไง
หึ กูทำอะไรอยู่เนี่ย
มึงทำอะไร
กูมาเรียนวิศวกรรมไฟฟ้า
จริงปะ
อืม เดี๋ยวกูจะเป็นหนุ่มวิศวะปีสอง
อ๋อ คนรักรุ่นพี่
<laughs>
มึงจะมาป้าวันที่27
ไปทำไม
เอ้า เพื่อนมีงานมึงไม่รู้ตัวเอ้ยมึงไม่รู้เรื่องเหรอ
ฮะ
เพื่อนมีงานมึงไม่รู้เรื่องเหรอ
กูสอบวันที่27เนาะ
เอ้าแต่มันมีงานนะไอ้บูมอ่ะ
ไม่รู้อะ วันที่27สอบเช้า
อ๋อเชี่ยอย่าบอกนะว่ามันสอบเช้าแล้วมันก็บินมา เพราะว่างานมัน บ่ายสองมั้ง
เฟิร์ส อารมณ์มันลืม จะเก็บเอาไว้ ให้ลืม
โทษนะครับเพื่อนผมแบบสติไม่ค่อยดี
เอา
มึงสติมากมั้ง
มึง
มึงสติดีมากมั้ง
แน่นอน แน่นอน ทุกคนดูนะครับเพื่อนอะชอบแกล้งผม
เขาไปโรงเรียนกันแล้วเหรอ
มึงต้องอยู่เป็นเพื่อนกูจนกว่ากูจะกินข้าวเสร็จ
เออเขาไปโรงเรียนมันเปิดกันแล้วเหรอ
ยังบางคนก็เปิดบาง มันแล้วแต่โรงเรียนอะเอาจริงมันเปิดแล้วเว้ยแต่บางโรงเรียนก็ปิดเพราะว่ามีคนติดโควิด
อ๋อ แล้วขอนแก่นวิทย์นี่เหลือไหม
ขอนแก่นวิทย์ไม่เปิดปะ มันปิดแหละ เปิดแบบเดียวแล้วก็ปิด ไปเรียนแล้วนะคะโดดเรียนมาดูเบาๆนิสัยไม่ดีเลย อย่าทำตัวเหมือนภูชิตสิครับ
หน้าม้ากูตรงบอส
อย่าหาโดดเรียนเหมือนภูชิตสิครับ
หน้าม้ากูตรงปะ
ทำไมเป็นหยักอะ
ฮะ
ตรงคิ้วข้างซ้ายอะ คิ้วข้างขวาอะ มันแหวง
ไหนแม่งอะไรกูเพิ่งขับรถมา
หมดยัง
ไอ้เหี้ย กลิ่นผักดองแบบ เน่าเหมือนในกล้องเลยว่ะ
ฮะ
ฮะ
หึ
ทำไมต้องทานถึงกูอ่ะ เดี๋ยวกูตบซ้ำไหม
ยังไม่เปิดเลย
เหี้ยเดี๋ยวยังวะ
มาร์คเมื่อกี้มันเจอมาร์คเลย เปล่าวะ
มาก็
ไม่กูคุยกับเพื่อนกูไม่ได้คุยกับมึง
มาก็เซเว่นเหรอ
ใช่มาร์คตวน หวานใจบาบออยู่ไหนผมไม่มีหวานใจ
กูมาเรียนตอนนี้กูย้ายสาขาแล้วนะกูไม่เรียนแล้วนะศิลปกรรม
อืม สู้
ฮะ
เออเลิศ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 
ๆสู้ๆ
เอ้า
ฮะ อ่านไหมนั่นนี่อ่านไหมนั่นนี่อ่านเร็ว
อะไรสองคน
นั่นน่ะ
เอาไม่อยู่ตึกวิทวาปะ
ด้านล่าง ไม่ใช่ไอ้เสียงหายเลย
มันตึกวิทวาเลยอ่ะ
ก็ใช่ไงก็อยู่ตึกวิทย์วะ
ก็กูไงวิทย์วะ
เอ้า ครูถามว่าอยู่ตึกวิทวะปะแล้วมึงบอกไม่ใช่
กูยังไม่ได้ตอบอะไรเลย
ก็กูไงวิทย์วะ แล้วมึงจะทำไม
เรื่องของมึงเหอะ
ฮะไอเด็กมกรุงเทพ
เรื่องของมึงเหอะ ใครโดดเรียนมาดูไม่มี ไม่น่ามีใครโดดเรียนหรอกมาครับ มีแต่ไอ้ผู้ชินนั่นแหละ
ฮะ
เด็กโง่
กูไม่ได้ยินเนี่ย อารมณ์มันลืม จะเก็บเธอไว้
เอ็นดูพี่ก้องอะไปเอ็นดูมันทำไมครับ
ทำไมอิจฉาเหรอฮะ
เสียงไอ้เหี้ยนี่ทั่วคณะแล้วเนี่ย
เสียงมึงเหรอ
เสียงมึงอะดังจัด
จริงไอ้ก้องมันชอบโวยวายครับทุกคน
อะไร
มันทำตัวแบบ
คิดว่าเฟี้ยวเหรอตัดผมใหม่อ่ะ
ไม่พูดเลย
มึงอ่ะ
ไลฟ์ด้วยเหรอ
ฮะ
เออชอบพานดูทรงผมใหม่ดิเดี๋ยวก็ตบเลย
ไม่ชอบหน้าเลยว่ะ
สวัสดีส้มๆเสียงเฟิร์สปะเฮ้ยเนี่ยเฟิร์ส
โถ่เอ้ย
พี่ก้องน่ารักจะตายเห็นไหมทุกคนดูบิ๊กบอสมันชอบด่าผม
เนาะ
มันโง่
เนาะ
ทุกคนได้ไปฟังเพลงเอาปากกามาวงกันยังครับ
หิวว่า
พูดอะไรวะมันพูดอะไรวะ
ผมไม่ได้ยินน่ะ
ทุกคนได้ฟังเพลงเอาปากกามาวงกันยังครับ
อ๋อ ฟังจนจะอ้วกแล้วครับ <laughs> ฟังเยอะเกิน200,000ของผมหมดเลย
พี่ก้องน่าครับครับครับ
ของกู390,000
อ่ะ
ครับพอยัง
อ่ะบัฟกูอีก
อันนี้คือถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
แล้วมึงจะสงสัยทำไมเอ้า
อันนี้คือถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเออถ่ายมันไม่ยาก
ไอ้บูไม่ไปเหรอ
ไปแล้วดีกว่า ก็อยู่นี่แหละ
อยากเห็นมาล่ะ
หึ
ไม่แล้วพวกมึงเต้นอะไรกันวะที่ลำลำอ่ะ
ตึงตะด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 ึง
เฮ้ยแต่เท่นะ ใครเป็นคน choreograph อะ
กู
เฮียบอกไม่ได้ก๊อปท่าเขามา
กูเป็นคนโลกราฟเอง
ไอ้กล้องมึงไป
ฮะ
ไม่ได้สาระอะไรจากมึงเลย
บอกแล้วเสียงมึงดังจริง
เสียงกูดังเหรอ ใครมอง
<coughs>
ว่าทำไม เสียงกูดังเหรอ
เออดิมึงไม่ไดีเสียงสะท้อนเหรอเราพูด
ไม่
เขากลับกันแล้วเหรอ
เมื่อกี้มันกระเด็นออกจากปากกูด้วย
ฮะ
เมื่อกี้กระเด็นออกจากปากกู
อืม
เฮ้ยมึงไปบอกเขาเสียงเบาๆดิ
เลือดบวกอะ
มอสเสียงดังไปบอกเขาเสียงเบาดิ
เอาปากกามาวงบอ
อารมณ์มันลืม
เขาเสียง อ๋อ เหรอ
อ้าว
เพื่อนบอบอน่ารักทุกคนเลยไม่จริงครับ เฮ้ย
มาแล้ว
เร็ววะเสร็จแล้ว
มานี่เร็ว
รู้ไหมกูทำอะไรอยู่
รู้ไหมทำอะไรอยู่
<laughs>
งูพิษ
ไอ้นางงูพิษ
พวกมึงมันงูพิษ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับมาแล้ว
ไม่คือเมื่อกี้มึงก็ดูกูเข้าซีนเนาะ
ไม่ยังไม่ได้ถ่าย
เมื่อกี้ผมเข้าซีนมาฮะเสร็จละ
พวกมึงคิดถึงกูปะ
ฮะมึงพูดอะไรไม่ได้ยินวะ
คิดถึงกูปะ
เร็วเร็ว
มืออาชีพ
คิดถึงกูปะพวกมึงอ่ะ
เฮ้ย ตกใจเหี้ย
กูถามว่าพวกมึงคิดถึงกูไหม
เสียงอะไรลมๆแรง
มันบอกว่ากูถามว่ากูคิดถึงมึงไหม
ๆงูอ่ะต่อไว้เหรอ
โอเค
เอ้า
ก็ดูกันแค่นี้แหละ
เจอกันยูเนียนมอเพื่อน
เจอเพื่อน
เอานี่คือไม่ต้องไปไหน
เสร็จละ
เสร็จแล้วเหรอ
ไปแล้วเหรอ
เออมืออาชีพ
บูมกูอยากได้รองเท้ามึงอ่ะซื้อให้หน่อยดิ
ฮะ อะไรนะ
อยากได้รองเท้ามึงอ่ะ
ซื้อดิมันคู่ละ3,000กว่าเอง
ไปเถอะ
ไป
ไป
เปลี่ยนโลเปลี่ยน
ไปละ
ไปแล้วบอสเจอกันบ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบาย
บอสเจอกันเพื่อนบอสไว้เจอกันยูเนียนมอ
บายทุกคนครับ
บ๊ายบาย